Jookkui ฮอบบี้เวิลด์ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับ Jookkui ตะลุยเกม วันนี้ได้รับพัสดุฮะ จากคุณโจโจ้จาก การที่ผมไป ประมูลมาใน ในกลุ่มฮะ กลุ่มเกมเก่า ก็ มี จัดส่งโดยเคอรี่ฮะมีติ๊กเกอร์ ระวังแตกติดมาด้วย อันนี้มีที่มาที่ไปฮะคือจริงๆแล้ว อ่าผมไปได้เดี๋ยวนะครับ ผมไปได้ตัวนี้จากญี่ปุ่นมากราฟ กราฟหนึ่ง กราฟหนึ่ง ไปได้จากญี่ปุ่นมากราฟหนึ่งที่โปเตโต้ฮะคือ ไปแล้วไม่ค่อยได้อะไรติดมือก็เลยตัดใจซื้อมาครับ ก็ทีนี้ก็ต้องมาตามหาสีขาวฮะ สีขาวกับโลโก้ส้ม ทีนี้ก็พอดีกลับมาเจอ เรียกว่าเป็นโชคชะตานะฮะทำให้เราได้มาเจอกัน ละครมาก นะครับก็โอ้โห นี่ฮะแปะ แปะมาอย่างนี้อย่างดีเลย ห่อมาดีมากเลยอ่ะ นะครับตัวนี้เป็น เอ วี Booster เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เอานี้ก่อน เอาพระเอกก่อน ผมจะบอกว่าตัวนี้ ราคาถูกกว่าที่ผมเจอที่ญี่ปุ่นอีกอ่ะ ตอนนี้ เกมยิปเกมเก่าที่ญี่ปุ่นนะแพงมาก โดยเฉพาะที่โตเกียวนะ แพงมากซื้ออะไรแทบไม่ได้เลย ก็ กั้นใจซื้อมาบางอย่าง ก็เดี๋ยวไว้ คลิปเปิดกระเป๋าผมยังไม่ได้อัพเลย ก็เดี๋ยวไว้รอดูกัน แกะได้แล้ว กล่องนะฮะ สภาพกล่อง ก็ถือว่าโอเคนะฮะ โดยรวม ผมให้ ผมให้แปดสิบ แปดสิบ แปดสิบห้าเลยอะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย ก็มีแบบว่านิดๆหน่อยๆ สวย สวยได้ฮะ ใช้ได้ ใช้ได้ มีคู่มือ คู่มือยับนิดนึงไม่ใช่ปัญหา แต่ตัวนี้เขาจะไม่มี เอ วี นะฮะ จะเป็น RF ก็ต้องมาต่อสายฮะ RF จะมีตัว คุณโจโจ้เขาเรียกว่าด้วง มีตัวด้วงฮะ กล่องนี้จะไม่มีตัวด้วง จะเป็นตัวแบบอะไรอะสายแบบ อีกอันนึงอะเอาไว้ต่อปลั๊กกันนะฮะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ซึ่งผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ไฟฮะ นะฮะ เอ ซี ร้อยโวลต์ สิบสอง วี เอ ดี ซี เก้าโวลต์ หกร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ นอกบวกในลบ แปลว่าตัวนี้ต้องผ่านหม้อแปลงนะครับ ไฟร้อย จอยฮะ จอยถือว่าสวยมาก ถือว่าสวยฮะ ให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย มีแค่ไอ้ตรงเนี้ยที่ดำหน่อย ผมว่าน่าจะทำความสะอาดได้ มีคนถามว่าทำความสะอาดใช้อะไรทำ สเตย์คลีนนะ เซเว่นก็มีขาย ตัวเครื่องฮะ ถือว่า โอ้โห สวย โคตรสวย โคตรสวยครับ ให้ เครื่องผมให้ เก้าสิบ เลย เครื่องให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ สวยมาก เอ่อ คู่มือกับเครื่องตรงกันนะ สุดยอด แจ่ม มีฝาปิดด้วย นี่เสียบจอยนะครับ ไฟจะเสียบนี่ แล้วนี่เป็น power ปิดเปิด ถามว่าตัวนี้ ใช้อะไรเล่น มันจะเป็นบัตรนะฮะ ไม่เป็นบัตร เขาเรียกว่า ฮิว ฮิวการ์ดนะผมเสียบเข้าไป แล้วตัวนี้จะเล่นเป็น RF ช่องนี้ แต่ว่าข้างหลังเขามี อ่า external bus ก็จะมาถึงตัวตัวตัวนี้ฮะ ตัวนี้ ตัวนี้คือเขาเรียก เอ วี Booster ครับผม ก็จะทำให้สามารถ ต่อภาพออก เอ วี ได้เลย ตัวนี้ก็รู้สึกจะหายากอยู่เหมือนกัน ผมก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ ไปญี่ปุ่นมาหลายรอบไม่เคยเจอเลย อ่า ก็นี่ครับ เป็นงานกล่องด้วย มีกล่อง อ่าครับ ไม่มีคู่มือนะ มีแค่นี้ นี่คือตัว เอ วี Booster ครับผม Video Out Mono Audio Out เนี่ยครับ ถ้าสเตอร์ก็เสียบสองอัน โมโนก็เสียบขาว อันเดียวนี่เป็นภาพ เอ วี ครับผม อ่า เป็นโค้ดของเขา Made in Japan เอ วี Booster ครับผม ก็เวลาจะเล่นนะ ก็เสียบอย่างนี้ เนี่ย เสียบต่อท้าย อ่า นี่ครับ แล้วเราก็มาเสียบ เอ วี ตรงนี้ แล้วเราไฟก็เสียบตรงนี้ แค่นี้ฮะ ก็เล่น เอ วี ได้แล้ว โดยไม่ต้องไปยุ่งกับ RF ไม่ต้องแปลงอะไรใดทั้งสิ้น แต่ตัวนี้ก็หายากอยู่นะ ก็วันนี้ก็เท่านี้ฮะ ไว้เราอาจจะแบบว่ามีคลิป อ่า เล่นเกมกัน ในอนาคต ครับผม วันนี้ Jookkui ตะลุยเกม สวัสดีครับถ้าเพื่อนๆชอบฝากคอมเมนต์และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามชมรายการ Subscribe เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ซี สแลช จุ๊กกุ่ย Channel ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จุ๊กกุ่ย ฮอบบี้เวิลด์